สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้ามื้อนี้ผมมาใส่รันครับผมมาสิมายามรันปะนะมานำทางเดี๋ยวปลาไหลงี้ตัวนึง
ขี่รถมานำทางพี่น้องปลาไหลบืนขึ้นโคก ได้ตัวหนึ่ง
ตัวใหญ่ๆพุ่น
แหกหมานให้ก้อนแล้วเดิเนาะพ่อใหญ่เนาะ
<laughs> มาหาปลาไหลก็ให้ปลาไหลแล้วปลาไหลเนาะ
เออ
ไป
ไปยามบังลั่นพี่น้อง
ลองเบิ่ง
มาบักไก่เด้อมื้อนี้มาแท่งหมองมาหมองเคยมาแท่งจ้าพี่น้อง บักไก่เลย ว่ามันหาโลแล้วเนาะพ่อใหญ่
มาไกลอยู่ดิ
มันหมานเด้อเอ้ยปูเอ้ย มาไก่คักปาน บ่เคยมาใส่จักเที่ยที่พี่น้องทางมีแต่มาแท่ง
เราไปเริ่มเอาบังสุดท้ายก่อน ที่พยายามกลับมา
โอ้ มาทางกะหกหกเพิ่นเขาเพิ่นงามงามพี่น้องเบิ่ง ตาสะออนคักกำลังม่าน
น้ำแกงสู้เนี่ยมันงามครับผม เออ นี่ได้บักหลายดิเนาะ
แม่น เพิ่นได้บักหลายแล้วค่ะ
ม่านเก่านะ
ม่านเขามีแต่ม่านใหญ่ๆเขากำลังม่านพี่น้องบ่ทันได้สอดอยู่
เออ น้ำคือว่ามันก็มันก็มาสวนอยู่น้องแต่ว่ามัน
อืมพุ่นน่ะ พี่น้อง
มันสวมบ่อิดมันเข้างามแล้วยังมานะ
อันนี้น่ะ
ม่านเขานะ
น้ำแจงเด้นี่พ่อใหญ่เห็นบ่นี่
คือ
น้ำแจงพ่อถ่วม
ขนาดเขาเมื่อขนาดเขาแจมไปซื้อมันห่วงหมดงี้
ถ่วมหลังกูแท้เขามาสู้เพิ่น
น้ำแจ้งกันสักเลย
ม่านเขา เอา บางแรกแหกหมานพี่น้องมันหมานเด้อ
นี่หมด ลองมือกันหมันบ่มันก็สิพูดละ บ่มี
โอ้ เปล่าเลยบางแรก บานไปใส่หมองแท่งเห็นไหมพ่อใหญ่ให้ไปบ่ได้
ไปว่าได้
น้ำลึกดิเนาะ
น้ำไหล ให้น้ำลดกว่านี้ก่อน ย้อนกลับก่อน จะมีบังใดบังบ่ได้ล่ะคือกับใส่เบ็ดนั่นล่ะ ใส่เบ็ดกับบังถือบังบ่ถือคือกันนั่นล่ะ กินหยังบ่กิน เอาคือบ่มีป่า อาน้ำคือบกแห้งเลยวะ
น้ำบ่ป่าบ่มีเลยว่าซั่น <laughs> มันสิได้อันนี้ได้เนาะพ่อใหญ่
บ่ได้ปลาไหลตัวเดียวแต่ปลาไหลเตี้ยนแท้ๆ
เออ
บ้า เป็นไปได้อยู่บ่ มามา
วางได้ก่อนพ่อใหญ่
ถึกแล้วบาท
ถึกแล้วถึกแล้วพี่น้องถึกแล้ว ฟังเสียงมันแต่ตัวใหญ่แต่ของมัน ยับ
บ่ใหญ่ปานใดดอก
ยับออกมาพี่นะ มันหกโพด
มันก็บ่นั่นดอก
อืมเด้อพี่น้อง
เอามันก็ได้ตัวหนึ่ง นาน
โอ้ตัวซ้ำกันเลย
ตัวงามดีดิล่ะ
ได้มาสองตัวแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าตัวหนึ่งตัวหนึ่งปลาบืน
ปลาไหลบืน
ปลาไหลบืน ขี่รถมาเห็นตาหลุงงงอยู่
อ้าว เกิดมาตัวนึงแล้ว ตัวนึงตัวนี้ตัวสองนะ เจ้า
มีหมูแล้ว
น้ำบกแห้งจน นี่คือเฝ้าครับ ตัวตัวนั้นถึงบ้านก็ได้สองตัว นี่ก็จะได้สองตัววันแม่นอยู่ อ๋อ นี่ก็นะ
มีดอิงติ่ง อู้มันม่านเขาเพิ่นเนาะ
งามครับผม
งามงามเขาเพิ่นแต่มันใหญ่ๆ โอ้มันหมานเด้อพี่น้อง
จังสม เก็บลงเฮียลงแห้ง
อืม โอ้น้ำเกือบอมม่านเขาเพิ่นต่อไปใหญ่นั่น
นี่ก็มูดิ ตัวนี้ว่ามันใหญ่ก็มูเด้อนี่ตัวนี้
อย่าไปดีเด้อพี่น้องไปไปไง โอ้สอง
นาน
ว่ามันจะอู้
บักมีแต่บักใหญ่เลยเห็นบ่น่ะโอ้ย
โอ้ยไปไงเดี๋ยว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 กำไว้กำไว้กำไว้
ตัวละแปดโลเลยตัวนี้
เปิดพี่น้องมันน่ะ
ถึงสองมือเดียวมัน
ว่ามันเข่าสองมันได้ไปไงเออเออเออไปไงมัดเนี่ยมันหมุนมือ
มันบ่หยังสันมันลงมันบ่ออกดอก
มัดปากไว้เนี่ยมันหมุนมือนะขี้กระเดียม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เซามันนั่น
ข่อยย้าน
มันออกไม่ซื้อ
มันหมุนมือตัวบักใหญ่เลยพี่น้องบ่ล่ะโอ้
เนี่ย
ไปไงเอ้ยถุงนี่มันดีบ่เนาะถุงนี่เนาะ
ดี ออกไม่มันตื่นมันไม่ซื้อ
หมุนมือเนาะนะขี้กระเดียม ตัวบักใหญ่เพิ่นหมุนมือ
เออ ตัวว่ามันเป็นหยังคือห่างแต่ปลาไหลนี่ ห่างห่าง
บาดพี่น้องบ่แม่นตัวน้อยเบิ่งแหน่ ตัวปลาไหล ตัวบักใหญ่เอาโลดจ้าพี่น้องเฮาไปยามบางล้านมาเนาะพ่อใหญ่ บ่มื้อนี้บ่หมานจ้าพี่น้องบ่หมานปานใดพอได้อยู่ได้กิน เอ้ปอมได้สิออมบัด ออมใส่ผักอีเลิศใส่ผักใส่ มีผัก อีโตไทยเนาะพ่อใหญ่
อืม ใส่ซ้ำที่เฮาใส่ได้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
ตำเครื่องจ้ะ ใส่ตะไคร้ใส่ พริก บืนบกบืนบากไปฮอดบักไกลเนาะพ่อใหญ่ก็ได้ซ้ำได้อยู่ใกล้ๆกำลังตำเครื่องใส่จ้ะ
ตำตะไคร้แล้วก็ ใส่แล้วครับบัด
อันนั้นตัวตัวหนึ่งเฮาได้อัน มันบืนนี่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
มันบืนละปลาไหลมัน
ไปยามเช้า
บืนทุแนวละ
ครึ่งหนึ่งอยู่หัวทางพี่น้อง
เฮ็ดให้เป็นตอน
เพิ่นว่าคันเลือดออกมันบ่แซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาตอนสองตัวนี้ก็กินลงไปบาด
ตัวยาวเดะพี่น้องสองตัวนั่นก็บ่แม่นได้น้อยเนาะพ่อใหญ่
นี่คือผัก ใส่พร้อมกันจักหน่อย ส่วนมันก็บ่เข้าเนี่ยเขาหนังอิหยังกันละ
อืมจ้ะ แจ่วนี่ถ้าใส่ทีหลังจ้ะ ผักผักใส่นี่เราถ้าใส่ทีหลัง
นะขัว
พ่อใหญ่นั่นใส่แล้วติ ผงนัว
ยัง นะ ใส่เข้าไปแล้ว
ของแซ่บของนัว
ไปไปขัวเขาก่อน
เป็นไงเป็นไง ไปให้พ่อมา บัดขัวแล้วคือตัวใหญ่คักแท้ปลาไหลพะนะหันคือตัวน้อยพะนะพะนะพี่น้อง
ตัวใหญ่ดิบ่
ป้าพ่อใหญ่คือไข่ขึ้นคักแน่แท้
กินแป้งฟูดมาติ
<laughs> พ่อใหญ่ บัดอัน บ่ทันได้อันขัวตัวน้อยๆ บัดขัวแล้วพุ่นน่ะตัวบักใหญ่เลยพ่อพ่อหยิบปอไปกินบ่เบิดดอกพะนะ
โอ้ยปลาไหลมันตัวยาวเนาะ
พ่อใหญ่ปอมันเฮ็ดน้อยๆเข้มๆคือหลวงพ่อว่าคือเณรน้อยว่า
ขี่รถไปไหนปลาไหลบืน โชคดีก็นี่กันที่ไหนยังไปพ่อวะ
บ่มีคนพ้อก่อนเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ตัวยามแลงเป็นตาไปอยู่ หนาวกว่านี้กัน
หมอกบ่ทันลงคัก เห็นบ่เราไปยามมันเบ็ดตะกี้ปลาเต้น
เอา ดูก่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้เขาสิใส่น้ำบ่เด้อครับบัดน้ำบ่ใส่ซ้ำนี้ล่ะ
เดี๋ยวปลามันปิดไว้มันไปจั่งเอา เป็นไดพ่อใหญ่ใส่ผักล่ะ
ใส่แล้วรีบบัด
เออ
ใส่แล้วก็เป็นน้ำผงเลย
เอาพ่อใหญ่น้ำคือแห้งคักแท้
ผักกูดมันแล้ว
<laughs>
อืมพอ
โอ้
ใส่แต่ผักกับมันอ้อมแต่ผักนั่นล่ะ
ซิมเบิ่งอะพ่อใหญ่ ป้า เสียบซิมนะ
อืม เสียบเลย
แซ่บเลย
พอเลย <coughs> ปรุงแล้วจังมาเฮ็ดเนาะ
จ้า
เอ้ยเสียบไปดินี่แม่
จ้าพอสุกก็มาโทมผ้าขาวพี่น้อง
สวัสดีครับ
อ่า
มาร่วมว่าเข่าสมือนะ
มาออมปลาไหล พอดีมากินออมปลาไหลเป็นหมู่พะเยปอม
โอ้
ว่าสิป่นก็ญาติกินบ่เบิดถ้าอ้อมเนี่ยก็จังสิกินเบิดบ่เบิดดอก
พอสุกได้ได้ปลาไหลอันบืนไหม
ว่าไรบืน
เออขืนว่าทางไหมตัวบักใหญ่
อยู่คือจังนั้นอยู่รออยู่รอจังนั้นได้
ว่ามันงูขามันขึ้นมาสิ
บ่
บ่บ่บ่
โอเค
ดีๆอยู่บ่ไปหยัง
บ่ตายสำคัญมั้ย
เออ
เรื่องเทียมัน
เนี่ยผักเขา โอ้ยอัน ที่รถไกลไปนี่มันคือปลาไหลแต่ว่านะ
เดี๋ยวตาแดงจ้ะ
จะมีเจอมันสิมีรถเหยียบเด้ เอ๊ะเลี้ยวออก มันนั่งมือใกล้ว่ามันงูก็ทั่วกัน
น้ำยาก่อนจังแสบ ยากินข้าวแสบ
ยายกินข้าวแซ่บ
ไปอยู่เท่านี่ว่าปลาไหลที่สุดคักๆเด้อว่าแต่ว่ามันบ่ทันได้ลงไปทอดว่าน้ำน้ำก็ท่วมหลายแต่ว่า
อืมเดี๋ยวมัน
ทางมันท่วมหลายกันดิ
อ่ะไปไหนล่ะ ซิมมันกันนะพอสุกแซ่บบ่ บ่ได้กินโดนและดิ อ่อมปลาไหล
แซ่บ
ว่ามัน
พอดีแล้ว
หมดตัวนั้นล่ะ บ่เขียน้อยของบ่ทันได้ไง
เดี๋ยวมันก็บ่เก็บมา
ใหญ่นำบ่ทัน <laughs>
ความปลาไหลอย่างเส้นเขียวหน่อยครับเนี่ย
มันกินปอก
จังหวาน
แม่น
อืม
มันเคี้ยวคืนนั่นกันที่เขาใส่แล้ว เขาใส่สุกแล้วมันบ่คืนดิ
เนี่ย งูน้อยปูเลยๆเท่าไรทั้งแสบตัวจะคืนสันใช้อ้อมกบอ้อมปาง มันสิแสบนัว ปาดเนาะ
หายิงปลาออมน้องก็ว่าได้ยิงตัว
กินมาเลยปลากัน
บ่มีเลยติ
มันบ่เห็นแล้วบัดมือมันไม่ปืนมันเห็นนะ
เออ เอา
แต่ว่าพอท่านได้ลงไปทางน้าแม่สุกดิ ใส่อยู่ผีดิอยู่หมองดอนสุดตรงอยู่ดิ
เอา เอาปืนผาไปยิงเนาะพอสุกเนาะ
ปืนผาแล้ว
เออ
มันข่อย
น้องใหม่บ่ได้ต้มนะครับน้องใหม่น้องใหม่เผา
ปืนผาแล้วของเวียบ
หน่อไม้เผา
ปืนผาของไงงามเพียง ของยาลูกมันเสียเป็นว่าไม่เสียหรอกมั้งคุณ
เอ้า เพิ่นผูกเสียกไว้นำบ่แม่นติ
ครับ
ยามมันติดแล้วเราดึงมาเลยแหม
มันเป็นลอกเด้อ
สายหลีดเนี่ยสายหลีด
เออ
ฮะสายหลีดมันเขาถกปลาเนี่ยถกเบ็ดเนี่ยครับ
เออเออข้อยเห็นเพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นล่ะเพิ่นไปยิงอยู่อั่น
แค่นั้นเขาก็ตื่นแล้วเขาก่อ พอลูกมันเป็นไรดิ
เพิ่นไปยิงอยู่อั่น
ฮะ
คลองสม
คือแซ่บเลยวะ
ลูกมันเป็นเงียงใช่ไหมห้องของเงียง
ปาด มองไปใส่ปลาไหลเขาบนคืออุบาทเอาไว้แต่ว่าเขาก็งามคักแต่ว่า
สิแม่นข้าวเจ้า
เขาเจ้าละ
ม่านใหญ่ใหญ่
นะ
น้ำบ่
เจ้าละ
เพราะ
ล่ะครับ
มันหัวกับมันไงหรอ
ว่า ข้าวเหนียวสิบ่ทันได้มันใหญ่คักปานนั้น
บ่รับบ่นั่นถึงเขา
เขาเขาดอว่า
มันออกกวนกันอยู่บ่เขาเขามาลิ
บ่บ่ ป้าดแซ่บเนาะ
อืม
กินไหม
อืมใช่ครับมึงเลย
<laughs>
อ๋อมันหยังอย่างน้าบ้าน
นี่อันเดียวเท่านั้นแหละพ่อ เอ้หมากร่องของกำลังระบาด
น้องกองกำลังออก
<laughs> ยังมากับหมากแนวอื่นนะว่า ย่องกวางกำลังระบาด
อันนี้หมากอันนี้หมากน้องใหม่
นี่ร่างอร่อยมาก ใช่หรอ
กินเด้อปลาไหลมันหายาก
ห้องทับใครกับบืดเอาเอา
หายากก็หาได้อยู่
ทับใคร
พอได้กิน
อืมแต่ว่า มันก็หลายคือเก่าเด้เห็นว่ามันมันมันอยู่ทางทึ่งบ่เด้บ่ทันมาเด้
มันสิเป็นนำปีแต่ใดบุปีหลายปีน้อยเนาะปลาเนาะ
หน่อยมันนั่นก่อน
เห็นบ่ปีกายปลาขะปลานั่นก็ยังบ่มีปีนี้ยังได้หลาย
บัดไปหาใจหนาเกี่ยวของมันจังขอนกัน
อืม แม่น
ปลามันจังขอน เดี๋ยวนี้มันหามันหลายมันใหญ่กันอยู่ มันของค้อนยังไปใส่ไป
ที่กายรถอันที่กายปลาเต้น
งัดแมงน้ำสางเลยไป <laughs> เข้าหยัดน้ำสางเลย
ปลาโดดเด้อ <laughs> กินข้าวสอ
บ่แม่นบักจอเดะล่ะ แม่น
ลูกไม่เล่นเนี่ย
เมียนมวยไม่เสียเนี่ย
ลูกไม่เล่นไม่ยอมดูเนี่ย
อืม
ตัวเถอะ
อืม
เงินแบบนั่นจริง
บ่ทันหลับเลยครับพี่น้อง รุ่นนี้นะเอาไปแทง ถ้าแหลมรูนต้น <laughs> อันนี้รุ่นรุ่น รุ่นจิ๋ว
ตัวละยี่สิบบาทแล้วว่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าสามโล <laughs> ไปก่อน
ปานบ่แม่นอั่น ผักหอมเนาะ
โลยี่สิบห้าสามโลหกสิบบาท
<laughs>
ว่านี่ มื้อนี้ลดแล้วนะ
โอ้มันหลายโพดตัวยี่สิบบาทผมก็บ่กล้าซื้อมันกินบ่หมด
ปีนี้ ปีนี้ถูกลองกองซุปีซุปีบ่ถูกคักปานนี้
หมู่บ้านยี่สิบห้า สามโลหกสิบบาท
เออ
<laughs> แต่มันหนาคนบ่ ทายมักกินไงเนาะพ่อ
อ๋อปลาไหลก็แซ่บแล้วนะ
บ่ได้กินโดนปานนั้น
อืม
ผักใส่ ใส่บ่ใส่หลายปานใดดิแต่ว่าเน้นเป็นผัก ไผ่เลือด ผักกะเพรา
ถอนต้นถอนโอ้ ถอนเดี๋ยวอะไรนั่งไปไงถอน บอกผ้าเด็กนับโอ้
กินนะน้ำไม่ก็ได้
วันดีขึ้น เพื่อมาสิมาเสร็จนี่อ่ะไม่ไปสิปู
ผมว่า เป็นตะกี้รถเป็นตะกี้รถลองเนี่ยแต่ว่าจากได้จักรยานว่ะคือสิดีว่ะมอไซค์ย่านเปียงน้ำมันก็ปวดว่ะ
อ้อม น้องทมขึ้นไปเสียน้องทมไปเสีย
เออ
หอพักนี่นะ จำคืออยู่กลางน้ำตั้งแต่มันเศร้าขี้มาเบิ่งไม่สงสัยเนาะ
เออ
ตั้งแต่ต้นทูบนะ
<laughs> ย้านว่าแม่นหยัง
มันแฉะ
ว่ามันคนน่ะว่าแมนคนหัวแมนคนน่ะนะ
เออ
ดำคือหรือจะซื้อข้างของไฟหน่อย
เออ
มันยืนอยู่ข้างไฟหน่อยนะดำดำว่ามันคนไงมันเศร้าสงสัย
เติมหมเติมหมองหนองผมไปใส่ปลาไหลปลาหลายๆนี่พี่น้อง
ขี้เบิ่ง หันมาเห็นกะ หันมาเห็นต้นทูบก็จะว่า ถือหลอกแล้วกูจะว่า
เออ
คิดว่า คันไปใส่เบ็ดนี่ ไปใส่เบ็ดนอนขึ้นกินข้าวอยู่หั่นนี่คือสิคักว่ะได้อยู่นี่
หันมาเห็นกกทูบอยู่กลางน้ำถือหลอกแล้วกูจะว่าละ
ถูกหลอกแล้วว่าติ
ครับ
เป็นตื้นๆอยู่เด้พอสุกตะพัด มีคนใต้น้ำ
มันไปอ่ะเส้นทางหน้าห้องน้ำบ่ได้เนาะเขาขีดตมมาใส่หมองบวกน้ำหมองแกหมองเดียว
เพิ่นเพิ่นบ่ไถออกเลยติบ่ขูดออกเลยติ
บัวบัวเป๊ะเป๊ะไปหันแล้วรถแมคโครไม่เอามาใส่นะ
เออ
มูเขาจกมาก็มาดำอย่างเงี้ย
หม้องเขาเลี้ยว
อืมเขาเลยน้ำมันหงมันหลายเขาเลยมาลง
สนุกได้กินคำใหญ่คักแต่ว่า
กินคำใหญ่
เอ้ย
คนแล้ว
แซ่บๆ
มันไหลไง
บ่เคยแต่พัดเกิดมาผมบ่เคยได้ปลาไหลโดดจักเที่ยดอก
อะไรบืน ได้อันเห็นหลุมตกหลุมนี่
อืม
สมัยสมัยเขาใส่บังเลย คือทำนี่แหละเพราะเอาหลุมไปใส่น้ำแข็งหน้า
แม่น ไปใส่ตะกี้ผมเฮ็ดดีคือหยังนี่เฮ็ดไปมาบ่ไหว เจ้าของหลาย เขาบ่ทันตื่นอยู่เขาแล้วหรอ <laughs> บ่สู้เลยปลาตกหลุมนี่ตกหลุมตกกันอีหลงนี่ผมบ่เอาเลย
ลืม ลืมเอาจารย์ให้
ก็อาจารย์สิจะเอาอัน
อืม
ก็จะไม่สิจะเอาอันเหตุการณ์ไม่สิจะเอาจะปูหน่อยยิบบังสิเนาะ
โอ้ยตายตาย
จะปูหน่อยยิบบังไว้บาปพระแพ้บุญถือจะขวางลืมข้าว
อืม
เออ
<laughs>
ไปจกเอาปลาอยู่ขึ้นมาออกว่าไรแต่ว่า <laughs> เราจกลงไหนก็ขาถอนถอนมา เอาไปมาถือจะขวางเราความ
เราตำราหลักให้ฟังเด้อ พระเจ้าหลักป่าตะกี้ป่ามันนึกเอาหลุมเป็นไผเนาะ
ปลามันหลายเนาะ
เขาจนเต็มหมดเลย
ปลาดุกเขาไม่ได้ตัวงามเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม แม่นปลาดุกน้อยส่ำโปรตีนโปรมือนี่เนาะ
เขา
เมื่อ
เขาเต็มหลุมเสียงดังอึดอัดอึดอัดอึดอัด
อืม
ผู้ไปนอนเฝ้าก็นอนอยู่เถียงนาไปละ แต่ป่ามันอยู่หัวน้าบัดนี้มั่วล่ะ ไอ้จะนึงไปบ่จกเอาดิบาท
ถอดหลุมมันน่ะ
ฉลาดดิบาทเนี่ย
ถอดเทเลยติ
แหลมเจียวสิ
เอา คิมล็อกไปน้ำคาบปากหลุมดึงขึ้นดึงขึ้นเที่ยวมัน <laughs> มันนี่ไปจกไหนเขาจะมาพ่อเนาะ
เออ หลุมไม้ไผ่มันก็บ่หลุมใหญ่เนาะบั้งไม้ไผ่
ไปโจกก็เทละตัวละตัวอันของก็จะมาเห็นติ
อืม
ถอดหลุมเลย ว่าลงทุนค่ะตัว ที่ขโมยมือมาธรรมดาตัวนี้
มัน มัน มันก็สิบ่ถอดยามใดเดะเนาะ ดินมันนั่นเนาะ
หืม มันถึกมันถึกน้ำ
เออ หันไปหันมาก็ถอด
คือ
อ่ามันถอดยังไงเนาะ
คือไม้ไผ่เนี่ยมันไม้ไผ่มันก็มีเปียกอยู่แล้วมั้งล่ะเปียกมันมืน
นะ
อืม
อันนั้นมีหมองเก็บเอาแต่มือดึงขึ้นก็ขึ้น
แม่น ตั้งแต่เฮาบ่ได้เอาขึ้นแต่มันฟูขึ้นพุ่นน่ะ
เออ
พอยามมื้อเช้าผู้ผู้เจ้าของนี่ไปฟังแล้วแต่ว่าบ่ไปใกล้เสียงปลาเข้าหลุมเข้าอีหลงดังอึดอัดอึดอัดอึด
ทำใส่มันเป็นน้ำนี่แหละเนาะก็ดึงง่าย
ไปฮอดยามมื้อเช้า บ่เห็นหนอดบังเสียงเนี่ยก็เห็น
นี่แล้วก็ที่ขโมยแบบนี้แนวกับเบียร์
อืม
แบบว่า
แล้วก็แล้วไปใส่ไปทากัน
อั่น ผู้ไปเห็นนี่
โอ้ยอยู่ใส่อยู่ไหนเนาะ
บ่ได้หาแนวใส่ไปแม่นบ่ล่ะ ถอดถือบั้งไปเลย
มาหาแนวใส่
บ่แม่น
มันบ่ใส่บังหาเขาอีกนะมันเอาไปถือบัง
เออ
บ่แม่นบ่หาแนวใส่
กินเลย
เทออกแม่นท้องยันใจ อยู่
มันหม่นมือเนาะ น่าขี้ไก่เดียมเนาะ
<laughs> ตัวใหญ่ ไปแนมบ่ตาย
อืม
จะน้ำบกหลายดิใส่วานนี่เกือบเต็มแปวเลย
รุ่นนี้ก็พยายามใส่ก็ได้ถิ่มใส่
<laughs>
เอาไปเอามัดเข่าโปกเนาะเกี่ยวกับกันเนาะ
เออ ตื่น
เพิ่มมาเข่ากัน
ว่าแม่นงู
ว่ามันงูเห่าเนาะ ยกยังไงทีมพวนแล้วแล้วเนาะ
<laughs>
ทั้งคอยมาซองเบิ่งซองเบิ่งเป็นปลาไหลเนาะเขาจนบ่ออก
เอาครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้พอนุ่งหัวมันกันซื้อละแบบเพลงได้มั่งได้ ใส่มือว่านนี่ก็ได้สองโต ใส่มือเช้านี่ก็ได้สามโต เอาบ่เป็นหยัง ได้ยะยาม บ่ได้ยะหลาบ เอาก็หาคือเก่ามันก็มีมือใดมือบ่ได้ล่ะครับ เอาก็สำหรับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับผู้เจ้าติดตามหรือว่าไลค์กดแชร์หรือว่าติดตามอยู่ตลอดเวลาขอให้มีความสุขความเจริญเด้อครับอีกบ่โดนปีใหม่ก็สิได้ม่วนนำกันแล้วล่ะครับ <laughs> ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ